สวัสดีครับ วันนี้จะมาบันทึก วิดีโอไว้นะครับ ไว้สำหรับ ให้เด็กๆ หรือไว้ดูเองสำหรับการเรียนการสอนนะครับกำหนดการรับสมัครและสอบบุคคลพลเรือนเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหาร ในส่วนของกองทัพอากาศประจำปี การศึกษา 2563 ภายหลังสถานการณ์โควิด -19 นะครับ เหล่านี้ก็ปิดรับสมัครไปแล้ว จะสอบรอบแรกคือสอบวิชาการ วันที่ 20 มิถุนายน วันเสาร์ที่ 20 มิถุนายน เวลา 13:00 ถึง 17:00 น. ก็คือบ่ายโมงถึง 5 โมงเย็น สนามสอบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต และสนามสอบในส่วนภูมิภาคตามที่บัตรของนักเรียน ระบุไว้นะครับว่าสอบ จังหวัดไหนโรงเรียนไหน สอบเสร็จแล้วก็จะประกาศ ผล การสอบรอบแรกนะครับ วิชาการ วันศุกร์ที่ 3 กรกฎาคม 63 วันศุกร์ที่ 3 ก็จะประกาศผล และประกาศผลอย่างเป็นทางการ วันอาทิตย์ที่ 5 กรกฎาคม 63 รายงานตัวเพื่อเลือกเหล่านะ วันที่ 5 กรกฎาคม เวลา 08:00 ถึง 10:00 น.ที่โรงเรียนนายเรือ อากาศ โรงเรียนนายเรืออากาศที่ดอนเมืองครับดอนเมือง ทดสอบ ความถนัดและ วิภาวะวิสัยนะครับวันที่ 5 กรกฎาคมเวลา 13:00 ถึง 17:00 น.ที่โรงเรียน นายเรืออากาศนวมินทร์นะครับดอนเมืองสถานที่เดียวกันกับที่รายงานตัว เป็นสถานที่เดียวกัน ต่อไปสอบสัมภาษณ์พละศึกษาและตรวจร่างกายในวันที่ 7 ถึงวันที่ 10 กรกฎาคมเวลา 08:00 ถึง 16:00 น.วางแผนกันดีๆนะครับวางแผนกันดีๆ7ถึง10 7 8 9 10 ระยะเวลา 4 วันสัมภาษณ์พละศึกษาและตรวจร่างกายอยู่ในห้วง 7ถึง10 ได้ประกาศผลรอบ 2 รอบสุดท้ายวันเสาร์ที่ 18 กรกฎาคม เสาร์ที่ 18 กรกฎาคม ประกาศผลอย่างเป็นทางการ วันที่ 20 กรกฎาคม รายงานตัวบุคคลตัวจริงและบุคคลตัวสำรองวันที่ 20 เวลา 08:00 ถึง 10:00 น.ที่โรงเรียนนายเรืออากาศ พิมพ์ลายนิ้วมือหลังจากประชุมรับฟังคำชี้แจง วันที่ 31 กรกฎาคม 63 หรือ 31 กรกฎาคมนะครับ วันเดียวกัน 31 กับ 31 บุคคลตัวจริงทำสัญญา 0800 ถึง 1200 บุคคลตัวสำรองรายงานตัวรักษาสิทธิ์ 1100 ถึง 1200 บุคคลสำรองฟังคำชี้แจง 1200 ถึง 1300 รายละเอียดก็มีเพียงเท่านี้ ที่จัดทำไว้คือไม่ต้องมาเปิดอ่าน เราอยากรู้เราก็เปิดฟังเอา พอเด็กมันเยอะเยอะถาม10คนก็ต้องเปิด10อย่างดู10อย่าง ก็ โดยดูผ่านตาก็ทั้งสี่เหล่าทัพก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับเหมือนเหมือนกัน คล้ายๆกัน เดี๋ยวจะทำเป็นของใครของมันเพื่อง่ายในการศึกษานะครับ ก็สำหรับของกองทัพอากาศก็ หมดละมีแค่นี้ แค่นี้ ครับ